สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะก็จะพาเพื่อนๆมา ปลูกบอนสีนะคะสำหรับวันนี้จะให้เพื่อนๆดูบอนสีที่กุหลาบแดงปลูกไว้นะคะว่าแต่ละใบเนี่ยใบใหญ่มากนะคะ ปลูกไว้ไม่นานเองนะคะแล้วก็ จากใบเดิมๆก็จะเล็กนะคะเนี่ยใบเดิมๆนะคะก็จะเล็กอยู่ แต่พอว่าสักพักหนึ่งนะคะ เปลี่ยนดินให้เขาใหม่แล้วก็ เปลี่ยนเป็นดินตัวนี้นะคะเพื่อนก็จะเห็นว่าใบบอนสีของกุหลาบแดงเนี่ย จะสวยแล้วก็ใบใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะใบใหญ่ ใบใหญ่ขึ้นมากเลยนะคะแล้วก็ สีก็จะสวยขึ้นนะคะ แล้วก้านก็จะยาวกว่าเดิมนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะดูนะคะ ลำต้นนี่ก็จะสูงขึ้น แล้วก็วันนี้ก็จะบอกว่า ใช้ดินอะไรมาปลูกแล้วเลี้ยงยังมายังไงให้ก้านเขายาวแบบนี้นะคะเทคนิคในการดูแลบอนสี ให้ใบใหญ่ใบดกนะคะจากต้นต้นเดียวนะคะใช้ดินแบบไหนนะคะเพื่อนๆหลายคนก็คงสงสัยว่าทำยังไงนะคะเพื่อนๆสามารถนำทำตามได้เลยนะคะเพราะว่าจากเดิมๆนะคะปลูกไว้ต้นเดียวแต่ตอนนี้แตกออกมาเต็มนะคะ แล้วจากว่าต้นเล็กๆต้นเดียวแตกมาเต็มแล้วใบก็ใหญ่ก้านใบใหญ่แบบนี้นะคะ เทคนิคง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และนี่ค่ะ ดินตัวนี้นะคะที่กุหลาบแดงใช้ปลูกนะคะ ดินที่เราทำเองนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่แหละค่ะ ใช้ดินตัวนี้นะคะมาปลูกดินก็จะไม่แน่นนะคะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าใช้อะไรมาผสมยังไงนะคะแล้วสูตรนี้เพื่อนๆทำเองได้เลยไม่ต้องซื้อดินมาจากข้างนอกนะคะเราสามารถทำเองปลูกผักปลูกอะไรได้หมดเลยนะคะสูตรดินตัวนี้สุดยอดนะคะปลูกบอนสีหรือปลูก ปลูก ผักนะคะปลูกผักสวนครัวนะคะบอกเลยว่างามโคตรงามเลยนะคะและก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะปลูกต้นเล็กแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ เมื่อก่อนนะคะเนี่ยก็จะปลูกแบบนี้นะคะปลูกต้นนี้แหละค่ะ เนี่ยปลูกจากต้นเล็กๆแบบนี้ ไม่กี่วันก็จะแตกพุ่มใหญ่ด้วยวิธีปลูกด้วยดินเหล่านี้นะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีการผสมดินของกุหลาบแดงนะคะว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะ และนี่ค่ะ ดินตัวนี้นะคะที่กุหลาบแดงใช้ปลูกนะคะ ดินที่เราทำเองนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่แหละค่ะ ใช้ดินตัวนี้นะคะมาปลูก ดินก็จะไม่แน่นนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าใช้อะไรมาผสมยังไงนะคะ แล้วสูตรนี้เพื่อนๆทำเองได้เลยไม่ต้องซื้อดินมาจากข้างนอกนะคะ เราสามารถทำเองปลูกผักปลูกอะไรได้หมดเลยนะคะ สูตรดินตัวนี้สุดยอดนะคะ ปลูกบอนสีหรือปลูก ปลูก ผักนะคะ ปลูกผักสวนครัวนะคะ บอกเลยว่างามโคตรงามเลยนะคะ และก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะปลูกต้นเล็กแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ เมื่อก่อนนะคะ เนี่ยก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกต้นนี้แหละค่ะ เนี่ย ปลูกจากต้นเล็กๆแบบนี้ ไม่กี่วันก็จะแตกพุ่มใหญ่ด้วยวิธีปลูกด้วยดินเหล่านี้นะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีการผสมดินของกุหลาบแดงนะคะ ว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะ และนี่ค่ะ สูตรดินที่กุหลาบแดงนะคะ ทำเอาไว้นะคะ และวิธีการตวงเอามาปลูกนะคะ เพื่อนๆก็หาอะไรก็ได้นะคะ สัดส่วนที่เท่าเท่ากันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกเยอะเพื่อนๆก็ผสมดินอย่างละเท่าเท่ากันหมดเลย อย่างละหนึ่ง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 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถ้าเป็น เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแกรบนะคะ แกรบ แล้ว เป็นแกรบที่ซื้อมาเป็นกระสอบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ นี่คือขี้วัวแห้งๆนะคะ ที่ซื้อมาเป็นกระสอบเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะ อย่างละเท่าๆกันเลยนะคะ สัดส่วนเท่ากัน ถ้าเพื่อนๆ ตักมาเท่านี้ก็คืออย่างละอย่างละแบบนี้เลยนะคะ อย่างละเท่ากัน สัดส่วนที่เข้ากันหมดเลยนะคะ นำมานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ดินทรายนะคะเพื่อน ดินทรายนะคะเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า เนี่ยค่ะ จะมีทรายอยู่ด้วยนะคะ ดินทรายหรือดินที่ร่วนซุยนะคะเพื่อน เนี่ยดินร่วนซุยเหล่านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำมาอย่างละสัดส่วนที่เท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็นำมาผสมเข้ากันแบบนี้นะคะ เนี่ยนำมาผสมเข้ากันแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ หมักทิ้งไว้เลยนะคะ หมักหมักตัวนี้วิธีการก็คือเอาน้ำพอเราผสมและหมด ก็จะได้ประมาณนี้หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็หมักเอาไว้นะคะ เอาดินใส่ เสร็จในกระมังหรือ เอ่อถ้าเพื่อนๆจะกองไว้ที่พื้นก็ได้นะคะ แล้วแต่แล้วก็น้ำรดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการรดน้ำค่ะ เมื่อเพื่อนๆผสมเข้ากันแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็หมักเอาไว้นะคะ เนี่ย หมักเอาไว้เลยนะคะ จะเป็นหนึ่งอาทิตย์ หรือ สามสี่ วันก็ได้นะคะ หมักไว้เลยนะคะ ใส่เอาไว้นะคะ กะปริมาณเอานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำไว้แบบนี้นะคะ กะปริมาณน้ำให้พอดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอว่าขี้วัว แล้วก็ จำพวกนี้พองตัวขึ้นนะคะก็จะ หน้าตาก็จะได้ที่ พอดีนะคะหมักเอาไว้ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ วางไว้แบบนี้นะคะ จนว่าเขาก็จะดูดซึมแล้วก็พองตัวนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะรอประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะสำหรับคนที่ว่า ต้องการหมักนะคะหรือจะปลูกเลยก็ได้แต่ถ้าให้ผลจริงๆอ่ะเพื่อนๆหมักจะได้ดีมากนะคะ หมักเอาไว้แล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเราก็ไปอย่างนี้ เดี๋ยวเขาก็จะแห้งของเขาเองนะคะเรากะปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ ดินน้ำอะไรก็ให้เท่าๆกันหมดเลย นี่แหละค่ะแล้วก็ พอเขาน้ำแห้งนะคะเราก็สามารถที่จะนำมาปลูกต้นไม้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูที่กุหลาบแดงหมักเอาไว้นะคะ และนี่ค่ะที่กุหลาบแดงหมักเอาไว้แล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะสีก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะพอว่าสักพักหนึ่งนะคะ แต่ให้ดีนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเจาะรู สักนิดก็ได้นะคะให้น้ำมันลอดข้างใต้ก็ได้หรือเราจะหมักแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้บนพื้นดินก็ได้นะคะแล้วก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะแล้วเราก็นำมาปลูกต้นไม้เดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดงปลูกยังไงนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็ใช้ กระถางแบบนี้มาปลูกนะคะ และตอนเราจะปลูกนะคะเพื่อนๆมะพร้าวสับ ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆก็แช่ไว้ก่อนก็ได้นะคะแช่ไว้สักสองสามวันนะคะล้าง มะพร้าวสับไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลาเรามาปลูกอ่ะจะได้ไม่มีปัญหาเยอะนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะวันนี้ไม่ได้แช่ไว้นะคะเราก็ใช้มะพร้าวสับตัวนี้นะคะรองก้น นะคะแล้วใช้ดินหมักของเราตัวนี้นะคะ ใช้ดินตัวนี้นะคะรองลงไป นี่แหละค่ะ แล้วก็นำบอนสีของเรา ที่เราต้องการจะปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่กุหลาบแดงก็จะปลูกไว้แนวเดียวกันเลยนะคะเพื่อนก็จะเห็นว่าด้านล่างก็จะเป็นมะพร้าวสับ นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะเนี่ยสูตรดินตัวเดียวกันนะคะแล้วก็เพาะเอาไว้นะคะเนี่ย ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ดินตัวนี้นะคะนี่ อันนี้คือดินจะไม่แน่นนะคะเพราะว่าเราผสมดินร่วนซุยทรายนะคะดินทราย ขี้วัวแกลบนะคะ สามอย่างตัวนี้เราหมักเอาไว้นะคะ หมักได้นานได้ยิ่งดีเลยจนว่าแกลบของเราเนี่ยผุนะคะ ตั้งไว้กลางดินก็ได้นะคะแล้วก็พรมน้ำบ่อยๆแล้วก็ ตั้งไว้แบบนั้นนะคะรอจนบอนไอ้ดินของเราเก่านิดนึงนะคะแล้วนำมาปลูกต้นไม้เนี่ย จะสวยงามนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หรือจะเป็นปลูกผักก็ได้นะคะปลูกผักตัวนี้ดินตัวนี้สวยมากๆนะคะบอกเลยว่า ถ้าเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะปลูกผักสามารถทำแบบนี้ได้เลยและเพื่อนๆดูนะคะดินเนี่ยดินสวยมากเห็นไหมคะ จะออกมาแบบนี้เลยดินสวย แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการรดน้ำของกุหลาบแดงว่าใช้อะไรรดอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆหากะละมังรองไว้แบบนี้นะคะ รองก้นไว้แบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็เตรียมน้ำมานะคะน้ำที่เราจะใช้นะคะ เนี่ยค่ะเตรียมมาแบบนี้ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะนี่ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุปไก่นะคะที่เรา ซื้อมาใช้สำหรับต้นไม้เลยนะคะเนี่ยก็มีอยู่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ใส่ลงประมาณหนึ่งฝาแบบนี้ลงในนี้นะคะนี่แหละค่ะ เนี่ยหนึ่งฝานะคะใส่ลงไป อันนี้ก็หมดพอดีนะคะ ก็ล้างขวดไปเลยนะคะ เนี่ยล้างขวดไปเลยนะคะ นะคะก็จะเป็นเป็นซุปไก่นะคะเพื่อน เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ คนๆน้ำให้เข้าๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเวลาเราปลูกเสร็จนะคะเราก็ใช้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็เตรียมกระมังรองไว้แบบนี้แล้วก็รดน้ำลงไป นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ครึ่งกระถางนะคะเพื่อน ใส่เอาไว้นะคะ เอาน้ำใส่ลงไปเลย ครึ่งกะละมังเลยนะคะ เนี่ย ประมาณนี้นะคะครึ่งแบบนี้นะคะเพื่อน ครึ่งหนึ่งนะคะใส่ลงไว้ แล้วก็ วางไว้ในที่ อ่า ร่มๆนะคะแต่ว่าก็ให้โดนแสงแดดบ้างช่วงเช้านะคะ นี่แหละค่ะทำไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูต้นต้นใหญ่ที่กุหลาบแดงปลูกเอาไว้นะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะเนี่ย ทำไว้แบบนี้เลย แล้วก็วางไว้ในร่มนะคะ ที่โดนแดดช่วงเช้านิดๆหน่อยๆนะคะ จะออกมาสวยมากๆเลย ก็ไม่นานนะคะ เพราะว่าเราทำให้แบบนี้ แล้วก้านของเขาเนี่ยก็จะยาวสูงขึ้นนะคะ ก้านก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นแตกหลอดใหม่ขึ้นมาก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้น เหมือนผักบุ้งเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่กันนะคะ และนี่ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ล่ะที่ทำไว้สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าใบใหญ่จริงๆนะคะ ใบใหญ่ใบดุก แล้วก็ก้านก็จะยาวพุ่มก็จะสวยนะคะ นี่ค่ะ ก้านก็จะสูงแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ สวยงามมากๆ เพื่อนๆก็ไปลองทำได้นะคะ อันนี้คือไม่ใช่เฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะคะ สามารถใช้กับต้นอื่นได้อีกด้วยนะคะ นี่แหละ ทดลองทำได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะได้บอนสีใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ปลูกผักงามนะคะ ปลูกผักงาม แล้วก็ปลูกบอนสีสวยก้านยาวก้านใหญ่นะคะ ใครที่อยากจะมีต้นไม้สวยๆ ก็คนที่ไม่กดได้กดติดตามไว้ก็กดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ กุหลาบแดงก็จะทำลงทุกวันทุกวันนะคะ นอกจากวันไหนที่ติดธุระจำเป็นจริงๆนะคะ ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆนะคะ และก็สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด ก็สำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย